สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีคำถามจะมาถามหน่อยครับว่าถ้าเกิดผมจะมาเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ผมควรรู้อะไรเป็นอย่างแรกครับ
ค่ะ ก่อนที่ประชาชนจะเสียภาษี สิ่งที่ประชาชนควรเข้าใจก็คือแนวทางการจัดเก็บภาษีของกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งกรุงเทพมหานครมีแนวทางการจัดเก็บภาษีโดยแบ่งตามลักษณะการใช้ประโยชน์ออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือลักษณะการใช้ประโยชน์เพื่อเกษตรกรรม ประเภทที่ 2 ก็คือลักษณะการใช้ประโยชน์เพื่ออยู่อาศัย ประเภทที่ 3 ก็คือลักษณะการใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆ ประเภทที่ 4 ก็คือที่ดินรกร้างที่ดินว่างเปล่าค่ะ เข้ามาสู่ประเภทที่ 1 นะคะ การใช้ประโยชน์ตามลักษณะการใช้เกษตรกรรมนะคะ หมายรวมถึง 3 ส่วนด้วยกันดังนี้ ส่วนที่ 1 ก็คือการใช้ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในการประกอบเกษตรกรรมเพื่อการบริโภค จำหน่าย หรือใช้งานในฟาร์ม และหมายความรวมถึงที่ต่อเนื่องที่ใช้ในการประกอบเกษตรกรรมนั้นด้วยค่ะ
ครับ ในส่วนนี้ผมมีคำถามสองคำถามนะครับว่าสิ่งปลูกสร้างในเกษตรกรรมหมายถึงอะไรครับ
สิ่งปลูกสร้างในเกษตรกรรมเช่น ยุ้งฉางเก็บข้าวนะคะ
และที่ดินต่อเนื่องที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมนั้นหมายถึงอะไรครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ทางเดิน ทางเข้าออกของการประกอบการเกษตรกรรมอะค่ะ แต่ทั้งนี้ในเรื่องของที่ต่อเนื่องจะต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของการประกอบการเกษตรนะคะ ค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือให้รวมถึงช่วงเวลาพักการเกษตร เพื่อฟื้นฟูสภาพการพักที่ดินระหว่างฤดูการผลิต และการตัดวงจรโรคค่ะ
ช่วยขยายความหน่อยสิครับว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการทำนา หลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือการเกี่ยวข้าวแล้ว จะมีการพักดิน ซึ่งเป็นการตัดวงจรวัชพืช หรือแมลงต่างๆที่จะมาทำลายข้าว ในช่วงที่พักดินเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประกอบการเกษตรกรรมนะคะ
อ๋อครับ
ส่วนที่ 3 ก็คือตามหลักเกณฑ์บัญชีแนบท้ายกอไก่ขอไข่และคอควายค่ะ
บัญชีหน้าท้ายกขและคคืออะไรครับ
บัญชีแนบท้ายกและขอก็คือมีการกำหนดการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์ตามจำนวนตามพื้นที่ ส่วนบัญชีแนบท้ายคอจะเป็นลักษณะของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำว่ามีรูปแบบเป็นอย่างไรค่ะ
ครับ
ค่ะ มาสู่ประเภทที่ 2 นะคะ ลักษณะการใช้ประโยชน์เพื่ออยู่อาศัย ก็คือการใช้ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างให้บุคคลเพื่ออยู่อาศัย ทั้งนี้รวมถึงที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ต่อเนื่องด้วย ยกเว้นที่มีบริการให้พักชั่วคราวหรือมีค่าตอบแทนเป็นรายวันค่ะ
การใช้ประโยชน์ต่อเนื่องในที่อยู่อาศัยนี่มีลักษณะเดียวกันกับการเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เช่นทางเข้าออกที่จอดรถส่วนตัวที่ใช้ร่วมกับการอยู่อาศัยค่ะ
ครับ
ค่ะประเภทที่ 3 ลักษณะการใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆก็คือการประกอบการพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมและโรงแรมเป็นต้นค่ะ
พาณิชยกรรมก็คืออย่างตึกแถวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ห้างสรรพสินค้า
ใช่ค่ะ
และอุตสาหกรรม
ส่วน ค่ะอุตสาหกรรมก็คือการประกอบการพวกโรงงานค่ะ
ครับ
ค่ะประเภทที่ 4 นะคะที่ดินรกร้างที่ดินว่างเปล่าก็คือที่ดินที่ปิดว่างไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับว่าแนวทางในการจัดเก็บภาษีแบ่งออกเป็น4ประเภทแล้วมันมีประโยชน์ยังไงครับ
การคำนวณภาษีจะถูกแบ่งออกเป็นแต่ละประเภทซึ่งแต่ละประเภทจะมีอัตราภาษีที่แตกต่างกันค่ะ
อืมเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ